จะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง พังอันดาพายนพเก้าทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่ควานจะพามาดูพี่นพเก้านอนนะคะ นี่นะคะ น่าเอ็นดูมากเลยนะคะเนี่ย ไม่มีไฟนะคะ แม่ควานใช้ไฟฉาย นี่นะคะ ที่ใส่ปลอกขาก็คือป้องกันอันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นช้างงานะคะ ถ้าขาดหรือหลุดไปกลางคืนเราก็ เพื่อเซฟตัวของเขาเองแล้วก็ของควานนะคะ นี่นะคะ พี่นพเก้านอนกรนเลยนะคะ หลับลึกมากเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ดูดูอ้าปากด้วยค่ะ ดูงา <laughs> นี่นะคะ ค่ำคืนนี้พี่นพเก้า นอนน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ สาวสวยของเรานะคะ ดูนางนอนนะคะ โอ้ย อันดาเอ้ย ไปตาเหลือโตนเถอะละ โอ้ย ตดด้วยนะคะแม่แม่ โอ้ย ความสุขของนางจริงๆ โอ้ย เนาะ ไปตาตีแท้อันดา นี่นะคะ อันดาไม่ได้ใส่ปลอกขานะคะ โอ้ย อาปากด้วยนะคะแม่แม่ โอ้ย นางตื่นแล้ว ว้าย ไม่กวนละ ไม่กวนละ แม่มากวนตื่นแล้วนะคะ ไม่กวนแล้ว มาดูพี่นพเก้าต่อเลย นี่นะคะ